หนึ่งให้สังเกตตัวเอง ซึ่ง Day สิบสี่ ของรอบเดือนตามทฤษฎีแล้วคือวันที่ไข่ควรจะตก เดือนนึงก็ไม่มา สองเดือนก็ไม่มาแต่ test ไม่เจอสองขีด อันนั้นนะคะอาจจะเอะใจแล้วว่าเราอาจจะเป็นภาวะ พี ซี โอ เอส เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูก้อยจะมานะคะแนะนำวิธีการนะคะดูสภาพรังไข่ว่าเป็นรังไข่ที่อาจจะอยู่ในภาวะ พี ซี โอ เอส หรือไม่ รังไข่ภาพนี้นะคะ ภาพรังไข่ภาพนี้นะคะเป็นภาพของแม่ๆนะคะ ที่นำเข้ามาปรึกษาครูก้อยเขามีปัญหาท้องยากค่ะ แล้วเขาบอกว่าประจำเดือนของเขาเนี่ยไม่ปกตินะคะ ไม่สามารถที่จะนับวันไข่ตกได้ เขาอยากรู้ว่ารังไข่ของเขาเนี่ยมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า เขาก็เลยส่งภาพอัลตราซาวด์รังไข่มาให้ คือภาพนี้นะคะ แล้วก็ส่งภาพอัลตราซาวด์ผนังมดลูกมาให้เป็นภาพนี้นะคะ คราวนี้มาพิจารณาที่ภาพรังไข่นี่คือรังไข่สองข้าง รังไข่ข้างซ้ายกับรังไข่ข้างขวา ถ้าเกิดว่าครูก็ insert ให้ดูและแม่ๆดูนะคะ ลักษณะเนี่ยในรังไข่เนี่ย ไม่มีไข่โตโดดเด่น ซึ่งวันที่เขาอัลตราซาวด์รังไข่คือ Day สิบสี่ ของรอบเดือน ซึ่ง Day สิบสี่ ของรอบเดือนตามทฤษฎีแล้วคือวันที่ไข่ควรจะตก ในรังไข่ของผู้หญิงที่ปกติควรจะมีไข่โตโดดเด่นเนี่ยหนึ่งฟองนะคะ สังเกตที่เป็นกลมๆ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 จุดๆๆในรังไข่ซ้ายขวาเนี่ยขนาดมันจิ๋ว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 เล็กๆเนี่ยเบียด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 กันอย่างเงี้ยเท่ากันหมดเลย หรือบางคนจะมีลักษณะร้อยเรียงกันเหมือนสร้อยมุกเลยนะคะ และไม่มีไข่ใบไหนโตโดดเด่นเลย ซึ่งตามธรรมชาติเนี่ยพอ Day สิบสี่เนี่ยมันจะต้องมีไข่โตหนึ่งฟอง แล้วก็ไข่ฟองนั้นแหละพร้อมที่จะตก แต่เคสของคนที่เป็น พี ซี โอ เอส หรือภาวะถุงน้ำรังไข่หลายใบ ส่งผลให้ไข่ไม่ตกเรื้อรังพวกนี้ถ้าสังเกตแล้วไม่มีไข่โตโดดเด่น จึงไม่ตกค่ะ พอไข่ไม่ตกเราก็ไม่ท้องค่ะ เพราะว่าไข่ก็คือวัตถุดิบที่จะให้สเปิร์มเข้าไปเจาะ แล้วก็กลายไปเป็นลูกของเรา เพราะฉะนั้นถ้าเราเทียบสภาพรังไข่ของคนที่เป็น พี ซี โอ เอส เมื่อเทียบกับคนที่รังไข่ปกติ Day สิบสี่ คนที่รังไข่ปกติจะมีไข่ฟองโตๆเลยกลมๆเนี่ยค่ะที่แม่ๆเห็นในภาพนี้นะคะ จะกลมๆเนี่ยขนาดประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ มิลเลย อันนั้นไข่โตโดดเด่น ไข่ใบอื่นจะจิ๋วมากๆ แต่คนเป็น พี ซี โอ เอส สังเกตค่ะไม่มีโตเลยสักใบแต่ไข่เยอะ พวกนี้จะเป็นคนที่มีไข่เยอะ ถ้าอัลตราซาวน์นะคะ จะเห็นฟองไข่กระจุกอยู่เนี่ยไม่ต่ำกว่า สิบสาม ใบในแต่ละข้าง แต่เชื่อไหมว่านั่นอาจจะไม่ใช่ไข่ทั้งหมด บางส่วนมีไข่อยู่ในฟองไข่ แต่บางส่วนกลายเป็นถุงน้ำ เขาก็เลยเรียกว่าภาวะถุงน้ำรังไข่หลายใบ สาเหตุมีสามสาเหตุหนึ่งก็คือพันธุกรรม หมายความว่าถ้าคุณแม่ของเรามีสภาพรังไข่เป็น พี ซี โอ เอส แล้วก็มีภาวะไข่ไม่ตกประเภทนี้ก็จะส่งต่อมาให้ลูกสาวก็คือเราอาจจะมีสภาพรังไข่เป็นแบบนั้นด้วยนะคะ อันนั้นคือถือว่าคุณแม่ส่งมรดกตกทอดมาให้นะคะ ซึ่งไม่ได้ต้องการนะคะ สอง เกิดมาจากฮอร์โมนเพศชายสูงฮอร์โมนเพศหญิงไม่ balance นะคะอันนี้ก็คือฮอร์โมนเพศชายสูงนะคะสามก็คือในเรื่องของโภชนาการในเรื่องของการกินชอบกินหวานมีระดับน้ำตาลในเลือดสูงก็จะมีสามสาเหตุนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราควบคุมได้ในเรื่องของการปรับสมดุลฮอร์โมนนะคะแล้วก็ในเรื่องของโภชนาการก็ทานอาหารที่มีฤทธิ์กระตุ้นการไหลเวียนเลือดนะคะมีฤทธิ์ลดระดับน้ำตาลในเลือดเช่นพวกน้ำกรูดขิงน้ำผักต่างๆนะคะเน้นกินโปรตีนจากพืชมากๆเพราะว่าลักษณะของ พี ซี โอ เอส ก็คือจะมีฟองไข่ใบจิ๋วๆนะคะควรที่จะได้รับโปรตีนเข้าไปเพื่อที่จะเพิ่มคุณภาพของไข่และก็ขนาดของฟองไข่นะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณแม่อยากรู้ว่าเอ๊ะตัวเองมีภาวะนี้ไหมจะได้กลับมาดูแลโภชนาการได้อย่างถูกต้องเพื่อเพิ่มโอกาสตั้งครรภ์นะคะหนึ่งให้สังเกตตัวเองนะคะว่าประจำเดือนของเราผิดปกติไหมรอบห่างรอบยาวไหมนะคะเมนขาดหายไหมนะคะถ้าขาด ถ้าเกิดว่ารอบเดือนยาวเกินสามสิบห้าวันติดต่อกันเป็นระยะเวลาหกเดือนแล้วก็ถ่างออกถ่างออกถ่างออกเรื่อยๆเช่นเดือนนึงก็ไปมาสองเดือนก็ไม่มาแต่ test ไม่เจอสองขีดอันนั้นนะคะอาจจะเอะใจแล้วว่าเราอาจจะเป็นภาวะ พี ซี โอ เอส สอง เมื่อเราไปพบแพทย์แล้วมีอาการอัลตราซาวด์แล้วปรากฏว่าลักษณะของรังไข่ของเราเป็นแบบนี้ค่ะ นะคะแพทย์ก็จะฟันธงมาเลยค่ะว่าเราเป็น พี ซี โอ เอส หรือถุงน้ำรังไข่หลายใบนะคะแล้วก็สามสังเกตในเรื่องของฮอร์โมนนะคะว่ามีฮอร์โมนเพศชายสูงไหมนะคะลักษณะเป็นสิวหน้ามันขนร่วงผมบางนะคะอ้วนลงพุงพวกนี้นะคะก็จะส่งผลให้ไข่ไม่ตกเพราะฮอร์โมนเพศชายมันก็จะไป กดฮอร์โมนเพศหญิงพอฮอร์โมนเพศหญิงมันไม่ขึ้นนะคะไข่ก็จะไม่เจริญเติบโตแล้วก็ไม่มีการตกนะคะเพราะฉะนั้นวิธีการดูแลตัวเองของคนที่เป็น พี ซี โอ เอส นะคะก็คืองดหวานเด็ดขาดทานอาหารที่มีฤทธิ์ลดระดับน้ำตาลในเลือดนะคะทานโปรตีนจากพืชมากๆทานวิตามินบำรุงไข่นะคะถ้าเกิดว่าอยู่ในภาวะไข่ไม่ตกเรื้อรังก็อยากมีบุตรก็จะให้เพิ่มโอกาสด้วยการเข้าสู่กระบวนการทางการแพทย์เช่นอาจจะเริ่มจากการ IUI ฉีดเชื้อนะคะกินยากระตุ้นไข่ให้ไข่มีการเจริญเติบโตบังคับให้ไข่ตกแล้วก็ฉีดเชื้อเข้าไปในโพรงมดลูก
แต่ถ้าเคสที่เป็นหนักมากๆนะคะเช่นไข่ไม่ตกเรื้อรังเลยคือไม่มีเมนหกเดือนหนึ่งปีสามปีอย่างเงี้ยเมนเมนไม่มาเลยแบบนี้นะคะอาจจะต้องใช้วิธีการทำเด็กหลอดแก้วนะคะซึ่งบางทีผู้หญิงก็อายุเยอะด้วยฝ่ายชายก็สเปิร์มไม่ค่อยดีด้วยเด็กหลอดแก้วก็จะช่วยเพิ่มโอกาสได้มากที่สุดนะคะแต่สำคัญก็คือในกระบวนการนี้มันจะมีการฉีดยากระตุ้นไข่ซึ่งเราเป็นคนที่มีไข่เยอะก็จริงแต่ไข่ไม่มีคุณภาพเพราะฉะนั้นถ้าต้องการให้เราฉีดยากระตุ้นไข่แล้วไข่เนี่ยมันโตขึ้นพร้อมเพรียงกันแล้วก็ใช้งานได้มากที่สุดคุณแม่ก็ต้องบำรุงไข่ไปก่อนโปรตีนเนี่ยต้องทานเยอะๆนะคะเพื่อที่จะให้ไข่ทุกใบที่เรามีนะคะมันเจริญเติบโตพร้อมเพรียงกันวิตามินบำรุงไข่ต้องทานล่วงหน้าอย่างน้อยสามเดือนนะคะอันนี้ก็จะเพิ่มโอกาสในการตั้งครรภ์ได้ค่ะ